เคยสงสัยกันไหมครับว่าอาหารที่อยู่บนจานตรงหน้าเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเต็กชิ้นโตๆหรือผักสลัดสดๆ มันเดินทางมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง VeriPura ครับ เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาสร้างสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นในทุกคำที่กัด ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองอาหารไปเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามีอาหารปนเปื้อนขึ้นมาล็อตหนึ่ง กว่าจะสืบกลับไปถึงต้นตอได้ว่ามันมาจากฟาร์มไหน ใครเป็นคนส่ง รู้ไหมครับว่าอาจจะใช้เวลานานเป็นสัปดาห์เลยทีเดียว คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่มากที่กระทบทั้งความปลอดภัย และเศรษฐกิจทั่วโลกเลย โอเคครับ ส่วนแรกเนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยว่าทำไมถึงบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงในโลกอาหาร เบื้องหลังอาหารที่เรากินกันทุกวันเนี่ยมันมีความซับซ้อน มีช่องโหว่อะไรซ่อนอยู่บ้าง ลองนึกถึงเรือขนส่งสินค้าลำใหญ่ ๆ ดูนะครับ นอกจากจะต้องแบกสินค้าแล้วเนี่ย ยังต้องแบกเอกสารกองมหึมาไปด้วย ไอ้สิ่งนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าปัญหาเอกสาร 30 ฉบับ คือการส่งออกอาหารข้ามประเทศแค่ครั้งเดียว อาจต้องใช้เอกสารกำกับมากถึง 30 อย่าง ซึ่งมันไม่ได้แค่ช้านะครับ แต่มันยังเป็นช่องโหว่ให้เกิดความผิดพลาด หรือแม้แต่การปลอมแปลงเอกสารได้ง่าย ๆ เลย พอมาดูความท้าทายของระบบ supply chain แบบเดิมๆ ก็จะเห็นเลยว่า โห มันทั้งช้า ทั้งซับซ้อนตรวจสอบยาก แถมยังเสี่ยงต่อความผิดพลาดสูงมาก แต่ปัญหาที่มันหนักที่สุดเลยนะ คือการไม่มีศูนย์กลางข้อมูลที่เป็นความจริงอะครับ คือแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานต่างคนต่างมีข้อมูลของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ พอเป็นแบบนี้การจะสืบย้อนกลับหาความจริงเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และนี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ 7 วัน ใช่ครับ 7 วันเต็มๆ นี่คือเวลาโดยเฉลี่ยที่ต้องใช้ในการสืบหาที่มาของสินค้าแค่ชิ้นเดียว ลองคิดดูสิครับว่าถ้ามีอาหารปนเปื้อนหลุดออกไปสู่ตลาดเนี่ย ใน 7 วันนั้นความเสียหายมันจะขยายวงกว้างไปขนาดไหน พอเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูทางแก้กันบ้าง ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูกันว่า VeriPura เขามีสูตรใหม่แห่งความไว้วางใจ ที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการนี้ยังไง หัวใจหลักของ VeriPura เลยนะฮะ คือสิ่งที่เรียกว่า Tokenize ครับ หรือพูดง่ายๆ ก็คือการเปลี่ยนสินค้าเกษตรทุกชิ้นให้มีตัวตนในโลกดิจิตอล ลองนึกภาพตามง่ายๆว่ามันคือการสร้างพาสปอร์ตดิจิตอลสำหรับอาหาร ที่บันทึกข้อมูลทุกอย่างเอาไว้บนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนซึ่งทำให้ข้อมูลพวกนี้มันปลอดภัย โปร่งใส และใครๆก็ตรวจสอบได้ แล้วในพาสปอร์ตดิจิตอลที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้โห มันเก็บหมดเลยครับ ตั้งแต่พิกัด GPS ของฟาร์มที่ปลูก ไปจนถึงใบรับรองต่างๆ เช่นใบรับรองเกษตรอินทรีย์ หรือข้อมูลการเดินทางอย่างเช่น อุณหภูมิในตู้คอนเทนเนอร์ระหว่างขนส่ง เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าอาหารยังสดใหม่อยู่จริง ๆ เรียกได้ว่าตามติดทุกฝีก้าวเลยครับ แต่คำถามก็คือ แล้วใครจะอยากให้ข้อมูลล่ะ จริงไหมครับ เกษตรกรจะได้อะไรจากการที่ต้องมานั่งบันทึกข้อมูลพวกนี้ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจมากๆ ในส่วนที่ 3 เราจะมาดูกันว่า VeriPura สร้างแรงจูงใจให้เกิดความโปร่งใส ผ่านโมเดลธุรกิจที่ฉลาดมากๆ ได้ยังไง คือวงจรเศรษฐกิจของเขาเป็นแบบนี้ครับ 1. คือเกษตรกรให้ข้อมูลที่โปร่งใสเข้ามาในระบบ 2. คือพอให้ข้อมูลแล้ว เกษตรกรก็จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญที่ชื่อว่า VERI Token 3. คือฝั่งผู้ซื้ออย่างเช่นผู้นำเข้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะจ่ายค่าสมาชิกเพื่อเข้ามาดูข้อมูลที่น่าเชื่อถือพวกนี้ และ 4. เงินค่าสมาชิกนั้นก็จะถูกนำกลับมาเป็นรางวัลให้เกษตรกร แล้วก็ใช้พัฒนาแพลตฟอร์มต่อไป มันเลยกลายเป็นระบบที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์win-win กันหมด แล้วก็ช่วยกันสร้างความโปร่งใสขึ้นมาเอง สรุปง่ายๆเลยก็คือทั้งสองฝั่งได้ประโยชน์ที่ชัดเจนมาก ฝั่งเกษตรกรก็ได้รางวัลเป็น VERI Tokens เป็นเหมือนรายได้เสริมจากการทำดี ให้ข้อมูลที่โปร่งใส ส่วนฝั่งผู้ซื้อก็ได้ความมั่นใจ ได้ supply chain ที่ตรวจสอบได้ ลดความเสี่ยงทางธุรกิจไปได้เยอะเลย นี่แหละครับคือโมเดลที่ทำให้ความโปร่งใส กลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่าและจับต้องได้สำหรับทุกคนในวงจร แล้วผลลัพธ์ล่ะ มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน มาดูกันในส่วนที่ 4 เลยครับ จากหลักสัปดาห์เหลือแค่หลักวินาที ดูตารางนี้สิครับ มันต่างกันคนละเรื่องเลยนะ การตรวจสอบย้อนกลับสินค้าจากเดิมที่ใช้เวลา 7 วัน เหลือแค่ 2 วินาที ส่วนการตรวจสอบเอกสารเพื่อให้สอดคล้องกับกฎระเบียบต่างๆ จากที่เคยใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ก็เหลือแค่ไม่กี่วินาทีเหมือนกัน นี่มันไม่ใช่แค่การพัฒนาทีละขั้นแล้วนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติของจริงเลย ย้ำอีกทีนะครับ 2 วินาที แค่พริบตาเดียวจริงๆ เราสามารถรู้เรื่องราวทั้งหมดของอาหารบนจานได้ จากที่เคยต้องรอกันเป็นสัปดาห์ นี่แหละครับ คือพลังของเทคโนโลยีที่มันกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง ไอ้ความเร็วระดับนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เท่ๆนะครับ แต่มันใช้ได้จริงเลย โดยเฉพาะกับการทำตามกฎหมายที่เข้มงวดมากๆ อย่าง EUDR ซึ่งเป็นกฎหมายใหม่ของยุโรปที่ห้ามนำเข้าสินค้าที่มาจากการทำลายตอไม้ ระบบของ VeriPura เนี่ยทำให้ข้อมูลพร้อมตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลย นั่นหมายความว่ากาแฟหรือช็อกโกแลตที่เรากิน จะสามารถเช็คได้ทันทีเลยว่า ไม่ได้มาจากแหล่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อม โอเค มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แล้วทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงต้องใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนด้วยล่ะ หัวใจของมันอยู่ในประโยคนี้เลยครับ คือการสร้างแหล่งข้อมูลความจริงหนึ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คืออย่างนี้นะครับ ในระบบเก่าเนี่ยทุกคนมีข้อมูลของตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ แต่บล็อกเชนมันเหมือนกับการสร้างสมุดบัญชีกลางขึ้นมาเล่มหนึ่ง ที่ทุกคนเห็นข้อมูลชุดเดียวกันหมด และที่สำคัญคือเมื่อบันทึกไปแล้ว จะไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลนั้นได้อีก นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นบล็อกเชนมันเข้ามาแก้เกมทั้งหมดด้วย 4 คุณสมบัติสำคัญนี้เลยครับ 1 คือการแก้ไขข้อมูลไม่ได้ทำให้ข้อมูลน่าเชื่อถือและปลอดภัย 2 คือการสร้างความไว้ใจ เพราะทุกคนเห็นข้อมูลชุดเดียวกัน 3 คือความเร็วที่เปลี่ยนจากสัปดาห์ให้เหลือแค่วินาที และสุดท้ายคือ ระบบอัตโนมัติที่เข้ามาจัดการกับปัญหากองเอกสารที่วุ่นวายและสิ้นเปลืองนั่นเองครับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูเล่นๆนะครับว่า ถ้าคราวหน้าตอนที่เราไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราสามารถหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code บนแอปเปิลลูกหนึ่ง แล้วเห็นได้ทันทีเลยว่ามันมาจากสวนไหน ใช้ปุ๋ยอะไร เดินทางมาถึงมือเราได้ยังไง การตัดสินใจเลือกซื้อของของเราจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน นี่คืออนาคตที่ VeriPura และเทคโนโลยีกำลังสร้างขึ้นมาครับ และมันอาจจะใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดก็ได้